รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้ธรรมนำชีวิต รายการที่จะนำคุณผู้ชมไป เรียนรู้หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาเพื่อนำพาชีวิตไปสู่ความง่ายและงามนะครับ รายการนี้อำนวยการผลิตโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหรือมมร.ครับ มี2ช่วงของรายการที่คุณผู้ชมติดตามรับชมอยู่เป็นประจำนะครับช่วงแรกมมร.คู่ไทย และช่วงที่2ธรรมนำชีวิตครับ ในช่วงมมร.คู่ไทย คณะท่านผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยจะได้ เมตตามาสนทนาธรรมเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยเกี่ยวข้องกับหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาติดตามรับชมได้ในช่วงมมร.คู่ไทยครับ
ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ธรรมนำชีวิตในช่วงแรกนี้ชื่อว่ามมร.คู่ไทยนะฮะมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาของประเทศไทย จะได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนานะฮะโดยวิทยากร ที่ได้รับอาราธนามาก็คือผู้บริหารของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ทั้ง ด้านของคุณวุฒิวัยวุฒิต่างๆนะมาให้ท่าน ได้รับฟังกันนะฮะวันนี้ได้รับความเมตตาจากผู้บริหารท่านเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยและยังเป็นพระสังฆาธิการนะท่านเป็น เจ้าอาวาสวัดทองเนียมด้วยนะฮะวันนี้พระเดชพระคุณพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วขอเชิญทุกท่านได้น้อมนมัสการพร้อมๆกันนะพระเดชพระคุณพระมงคลธรรมวิธานผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ถวายความเคารพครับท่านพระคุณครับ
ถวายความเคารพเจริญสุขเจริญธรรม ปิติอิ่มใจในกันและกัน
ครับผมวันนี้ก็ต้องขออนุญาตพระเดชพระคุณว่าขออนุญาตใช้
ครับ
แมสนะฮะในการออกอากาศเพราะว่าเรายังอยู่
แมส และก็มีระยะห่างด้วยใช่ไหม
ครับผมมี social distancing ด้วยครับเพราะเรายังอยู่ในช่วงสถานการณ์วิกฤตนะฮะของประเทศของเราอยู่ตอนนี้ในเรื่องของ
ครับ ถือว่าค่อนข้างสูงและก็แรงที่สุดที่มีมา
ครับผมครับผมครับผมเพราะฉะนั้น
ฉะนั้นต้องระวังอย่างยิ่ง
ครับผมเบื้องต้นก่อนจะเข้าสู่รายการก็ต้องขอกราบเมตตาพระเดชพระคุณว่าท่ามกลางวิกฤตเช่นนี้ทุกคนสิ่งที่ต้องการนอกจากข้าวของเงินทอง
ครับ ครับ
วัคซีนหรือยาแล้วกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นขอกำลังใจออนไลน์ถึงท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตรงนี้หน่อยครับผม
ครับ ร่มเย็นด้วยธรรม ธรรมคือใจนั่นคือทำใจให้เย็น ด้วยความเมตตาธรรม ด้วย สัมมาสุจริต อันเป็นสำคัญคือการประพฤติปฏิบัติขอมีความหวังดีมีความสะอาดมีจิตอันเป็นกุศลสิ่งเหล่านี้จะเป็นยาชโลมใจในสถานการณ์ในปัจจุบันเป็นอย่างดี
ครับขอบพระคุณพระเดชพระคุณครับผมก็
ครับครับ
ช่วงต้นนี้ได้กำลังใจจากท่านเจ้าคุณไปแล้วนะครับท่านญาติโยมสาธุชนผู้ชมทุกท่านก็ให้ร่มเย็นนะฮะ
ครับ
ให้ร่มเย็นเป็นสุขกันก็เดี๋ยวก็จะผ่านวิกฤตไปได้
ร่มเย็น ครับ
พระเดชพระคุณครับใน สถานการณ์ช่วงนี้เราก็จะเห็นว่า ปัญหาหนึ่งที่มาพร้อมวิกฤตเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องของความคิดความอ่านนะครับหลายๆท่านก็มีสำนักความคิดกันหลายสำนักบางคนก็ความคิดของตนนี้ถูกแม้แต่เรื่องวัคซีนจะฉีดดีไม่ฉีดดีหรือ ความคิดในการดำเนินชีวิตนะใคร ที่อ่อนแอก็จะแพ้ต่อความคิดตัวเองจนไปกระทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องไม่เหมาะไม่ควร บางครั้งพอทำผิดไปเราก็บอกว่าคิดแบบนี้มันมิจฉาทิฏฐิ อะไรคือมิจฉาทิฏฐิและอะไรคือสัมมาทิฏฐิครับท่านเจ้าคุณครับ
ครับ มิจฉาทิฏฐิเอาง่ายๆ ก็คือมืดความคิดที่มืดความคิดที่
ครับ
ล้มเหลว ที่เศร้าหมอง
ครับ
นำโทษมาสู่ตนและก็ คือขยายไปสู่ผู้อื่นด้วย อะไรอะไรที่ ตั้งแต่เงาแล้วล่ะสลัวสลัวไปสู่ดำ ผลของมันคือความทุกข์ ผลของมันคือความเศร้าโศกผลของมันคือความ ไม่ดีไม่ต้องการ เป็นที่เกลียด เป็นที่เดือดร้อน ของตนเองและต่อผู้อื่น อันนี้คือด้านมิจฉาทิฏฐิ
ครับผม ส่วนฝั่งตรงกันข้ามคือสัมมาทิฏฐิ
ฝั่งตรงกันข้าม ก็คือความสะอาด คือความขาว คือความแจ่มใสคือความเบิกบาน คือความดีความงามกระทำอะไรอะไรล้วน เป็นผลิตผลให้เกิดความสุข เกิดความสามัคคีเกิดความรักเอ็นดูซึ่งกันและกัน และก็ตรงนี้ก็ ให้ตกผลึกอยู่ใน กุศลเจตนาตั้งแต่ ภายในจิตใจ ได้กลั่นกรองด้วยความคิดที่มีเหตุผล นั่นคือจะเชื่อก่อนที่จะตกผลึกมาสู่การกระทำนั่น ได้กรองแล้วว่าเหมาะสมสมควร เป็นเหตุเป็นผลที่กระทำแล้วไม่ทำให้ตัวเอง หรือไม่ทำให้ใครๆพบกับความเดือดร้อนใจ สัมมาทิฏฐินี้จึงนำไปความคิดอ่านที่ดีที่งาม
อันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิถ้าที่ฟังท่านเจ้าคุณพระเดชพระคุณก็คือว่า
สัมมาทิฏฐิ
ให้เราละเหมือนกับต้องละตัวมิจฉาและตัวเจริญสัมมาทิฏฐินะฮะตรงนี้ถ้ามองก็เข้ากับหลักของโอวาทปาติโมกข์ที่ท่านบอกว่าสัพพปาปัสสะอกรณังกุศลสูปสัมปทาที่ให้ละความชั่วเจริญความดีนะครับทีนี้ถ้าถามต่อไปว่าโยมฟังมาถึงตรงนี้แล้วล่ะทราบว่าเราต้องละวางมิจฉาทิฏฐิแล้วเราต้องเจริญสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นให้ได้ในความคิดที่เป็นสัมมาทิฏฐิ
ครับ ครับ ครับ
กระบวนการฝึกครับพระเดชคุณครับเราจะฝึกอย่างไรที่จะเราพาตนเองไปดำรงอยู่ในสัมมาทิฏฐิครับพระเดชคุณครับ
ต้องปลีกเว้นตนเองจากมุมอับ
ครับ
รู้จัก สถานที่ดีอยู่ในถิ่นทำเลที่ดีที่งาม
ครับผม
ถ้า หมู่คนด้วยกันก็คือมีกัลยาณชนมีกัลยาณมิตรมีเพื่อนที่ดีมีบัณฑิต
ครับ ครับ อยู่ในชุมชนที่มันแออัดอยู่ในแหล่งที่มันเสื่อมโทรมแต่เราสามารถเลือกสิ่งแวดล้อมที่พระเดชคุณบอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตได้ใช่ไหมครับ
ครับครับเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเช่นเพื่อนที่ไม่ดีไม่งาม นะเพื่อนนำสู่อบายให้ต่ำทั้งหลาย
ครับ
นะปลีกเว้นเหล่านั้นเพราะเพื่อนเป็นตัวสำคัญที่สุดเพราะเราจะใกล้ชิดมีความคุ้นเคยเสพคบกันดังใดก็อาศัยนี่เพื่อนก่อน
ครับผม
โดยเฉพาะในวัยเดียวกันที่ว่าได้ชื่อว่าเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยแหละเพราะต่างวัยไม่ค่อยเป็นกัลยาณมิตรเด็กเกินไปก็ไม่ใช่
ครับ
เป็นการแนะนำสั่งสอน ฉะนั้น กัลยาณมิตรจึงสำคัญ
ครับผมเพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิคือความคิดความเห็นที่เหมาะที่ถูกที่ควรใช่ไหมครับซึ่งอันนี้จะอยู่ในอริยมรรคมีองค์8ด้วย
แล้ว ครับครับ ครับครับคิด
ตรงนี้ ถ้าจะเมตตาพระเดชพระคุณต่อว่าตอนนี้หนึ่งเราต้องมีกัลยาณมิตรใช่ไหมครับแล้วเมื่อไหร่ที่เราดำรงตนอยู่แล้วเราอยู่ในความสุ่มเสี่ยงด้านความคิดเราจะเอาอะไรเป็นตัวตัดสินว่าเอ๊ะ
ครับครับ
เราทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นสัมมาทิฏฐิหรือตอนนี้จิตเราตกไปในมิจฉาทิฏฐิแล้วจะดึงจิตขึ้นมาแบบนี้ฮะต้องทำยังไงครับ
รู้จักยืน นิ่งสักครู่หนึ่ง
ครับ
เหมือนสติติดมา
ครับ
ตั้งสติให้มั่น สติเป็นตัวพลัง และจะทำให้การคิดที่รอบถี่ถ้วนก็คือเกิดองค์ปัญญา
ครับผม
นะรู้จักเพราะเกิดองค์ปัญญาแล้วมันติดแล้วติดลมแล้วรู้จักถอยรู้จักกลับตัวรู้จักระวังตัว ก็จะเกิดความ ขับเคลื่อน ระวังในสิ่งที่ควร ระวังก็คือระวังในสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
และอะไรที่ไม่ดีแล้วก็รู้จัก ไม่เสียดายกำจัดละทิ้งตัดทิ้งไปได้
ครับ
เพราะเกิดความไม่ดีไม่งามเป็นมลทิน กำจัดสิ่งที่ไม่ดีและที่สำคัญที่สุดคือผลักดัน
ครับ
ความดีความงามสร้างความดีความงามให้เกิดมี
สังคมเดี๋ยวนี้มันหมุนไวแล้วเราก็อยู่กับกระแสทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับ
แค่เห็นกดไลค์แค่แชร์เนี่ยก็ส่งถ้าไม่ใช่ความคิดที่เป็นสัมมาก็ส่งมิจฉาทิฏฐิ
ครับ
จากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งเรื่องตรงนี้ควรจะต้องระวังยังไงครับการอยู่ในกระแสที่มันหมุนเร็วแบบนี้ครับ
คือต้องฉุกให้ได้ฉุกก็คือหยุด
ครับ
หยุดเป็นตัวกรองที่จะให้สติตั้งนั่นเอง ก็ฉุกคิด ให้เป็นประมาณ
ครับผม
หยุดสักนิดหรือฉุกสักนิด สติก็ตั้งมั่น
ครับ
นะครับไม่ตระหนักไม่ตระหนก ตัวความถี่ถ้วนที่จะเกิดความเหมาะสมอันเป็นความมีเหตุมีผลอันเป็นความเชื่อก็จะตรงมาตามสาย
ครับผมแหม
ถูกต้องดีงามครับ
ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณมากครับผม
ครับครับ
ท่านญาติโยมสาธุชนฮะวันนี้รายการรู้ธรรมนำชีวิตในช่วงมมรคู่ไทย นำสิ่งสำคัญมาให้ท่านทั้งหลายนะฮะ ทางพุทธศาสนาท่านบอกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวเพราะฉะนั้นใจเราถ้าดำรงอยู่ในสัมมาทิฏฐิได้พระเดชพระคุณพระมงคลธรรมวิธานได้ให้ข้อคิดเราว่าตั้งสติสักนิดหนึ่งวันนี้แล้วก็ทบทวนนะว่าสิ่งที่กำลังเราทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือเป็นสิ่งที่เป็นอกุศลหรือเป็นกุศลตรงนี้นะฮะท่านทั้งหลายก็จะดำรงตนอยู่ในความเป็นสัมมาทิฏฐิอยู่ได้อย่างแน่นอนวันนี้ต้องขอ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในพระธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแด่ท่านญาติโยมสาธุชนผู้ชมทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
มหามกุฏ มุ่งมั่นพัฒนา ก้าวหน้าไม่
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย เป็นสถาบันการศึกษาของสงฆ์แห่งแรกของประเทศไทย ดำเนินการภายใต้ปรัชญาที่ว่าความเป็นเลิศทางวิชาการตามแนวพระพุทธศาสนา ปัจจุบันตั้งอยู่ที่ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม เปิดสอนระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก เปิดรับสมัครทั้งพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไป แบ่งออกเป็น 4 คณะวิชา คือคณะศาสนาและปรัชญา คณะมนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ คณะศึกษาศาสตร์ และบัณฑิตวิทยาลัย โดยมีทั่วประเทศ 7 วิทยาเขต 3 วิทยาลัยดังนี้ วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดนครปฐม วิทยาเขตอีสาน จังหวัดขอนแก่น วิทยาเขตล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ วิทยาเขตศรีธรรมาโศกราช จังหวัดนครศรีธรรมราช วิทยาเขตร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด วิทยาเขตศรีล้านช้าง จังหวัดเลย มหาประชาบดีเถรีวิทยาลัย จังหวัดนครราชสีมา สำหรับการศึกษาของสตรีและแม่ชีโดยเฉพาะ วิทยาลัยศาสนศาสตร์ยโสธร จังหวัดยโสธร วิทยาลัยศาสนศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
เรามหามกุฏไม่หยุดนิ่ง มุ่งมั่นจริง
และนั่นคือมมร.คู่ไทยครับ ในช่วงที่2ของรายการธรรมนำชีวิต เป็นช่วงเวลาที่จะได้ให้คุณผู้ชมได้ ติดตามรับชมเรื่องราวจากบุคคลต่างๆอย่างเช่นพระสอนศีลธรรม ที่ท่านได้ปฏิบัติศาสนกิจในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพื่อประชาชนเพื่อเยาวชนตลอดถึงวิทยากรต่างๆนะครับที่จะได้นำธรรมะ มาเป็นธรรมนำชีวิตซึ่งแน่นอนครับชีวิตมีคุณมีค่า จะมีคุณมีค่าได้ก็ด้วยการใช้หลักธรรมนำพาชีวิตนั่นเองติดตามรับชมได้ในช่วงธรรมนำชีวิตครับ
คือเรามาอยู่ที่นี่เรารู้สึกเหมือนเราได้บุญด้วยนะครับได้สอนลูกศิษย์ลูกหาแล้วลูกศิษย์เรามันมีความจุดเด่นคือเราไม่ได้สอนแค่โยมได้สอนพระด้วยนะครับซึ่งปกติจะมีแต่พระสอนโยมแต่เราเป็นโยมแต่เรามีโอกาสได้ถวายความรู้พระคุณเจ้าด้วย
จากเด็กบ้านนอกสู่อาจารย์ในเมืองหลวง ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป กว่าจะมาเป็นอาจารย์ได้นั้น ชีวิตต้องผ่านอะไรต่อมิอะไรหลากหลายมาก ชีวิตการเป็นพระเนื่องด้วยต้องดิ้นรนให้พ้นความจน เพื่อจะได้รับการศึกษาเพื่อให้มีชีวิตที่มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น
ก็พื้นฐานชีวิตนะครับเกิดในครอบครัวที่เป็น พ่อแม่เป็นชาวนา แล้วตอนเป็นเด็กโตขึ้นหน่อยหนึ่งพ่อได้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับแต่ว่าฐานะทางบ้านก็ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรนะครับเป็นวิถีชาวนานะครับด้วยชีวิตมัน ไม่แน่ไม่นอนนะครับมันไม่แน่ไม่นอนคือตอนเรียนม.4 ก็วางแผนชีวิตว่าจะไปเรียนต่ออยากสอบเข้ารัฐศาสตร์จุฬานะครับมีความคิดว่าอยากไปเรียนเทคนิคการแพทย์มีความคิดมันไม่แน่ไม่นอนนะครับชีวิตจนจบม.6 จริงๆก็ ไปเรียนที่ราชภัฏอุดรธานี นะครับอยู่หนึ่งเทอมด้วยความเป็นนิสัยเกเรก็เรียนไปน่าจะติด F อยู่ตัวหนึ่งก็เลยทำให้ใจถอยใจถอดก็เลย ไม่เรียนดีกว่าก็เลยตัดสินใจลาออก อาจารย์สัญญาก็เลยบอกผมว่า ให้ดูแกนี่เป็นตัวอย่างนะ แกเคยเห็นเพื่อนแก สมัยที่แกก็เคยไปบวชเรียนมาเหมือนกันนะครับแกก็บวชเรียนมาแกก็บอกว่าตอนแกไปบวชตอนแรกแกบอกให้ดู case study แกเป็นตัวอย่างคือคุณแม่ก็อนุญาตให้บวชแต่คุณพ่อไม่ให้บวชคุณพ่อบอกให้ไปทำงานที่เกาหลีแต่ผลสุดท้ายท่านก็ยอมให้บวชเหมือนเดิมพอได้ให้บวชตอนนั้นบวชเนี่ยตอนอายุ19 ปี นะครับบวชปีแรกเป็นสามเณรพอได้บวชเรียนปุ๊บก็ท่านอาจารย์สัญญาท่านก็วางแผนให้เรียนหนังสือ วางแผนเรียนหนังสือก็คือเรียนปริญญาตรี2ที่ก็คือการศึกษาของทาง พระเณรเนี่ยก็คือหลักๆที่เขาจะเรียนกันมีแผนกธรรม นะครับสายการศึกษาปริยัติแล้วก็สายการศึกษาที่เป็นสามัญคิดอยู่ว่าจะทำยังไงจะเข้าถึงโรงเรียนนะพอดีมีโครงการพระสอนศีลธรรมของ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย คือตอนนั้นเข้ามา รับสมัครคล้ายๆทั้งมารับสมัครแล้วก็มานิเทศไอ้รุ่นก่อนๆที่เขาเคยสมัครไปแล้วเราด้วยปีนั้นเป็นเณร คือก็คิดในใจอยากเข้าร่วมโครงการพวกนี้อยากไปเผยแผ่พุทธศาสนาอยากไปสอนหนังสือเด็กนักเรียนอยากไปเทศอยากไปอะไรอยากไปประกาศธรรมให้พุทธเจ้าก็คิดเอ้ยทำยังไงก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปปรึกษาถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเอ้ยได้ที่เณรได้ เขาก็เลยรับเราก็เลยรับจากนั้นก็เผยแผ่พุทธศาสนาไปเรื่อยจนกระทั่งจบปริญญาตรีปุ๊บไปต่อปริญญาโท ที่ขอนแก่นเรียนทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์นะครับระหว่างที่เรียนปริญญาโทก็ไปเป็นครูสอนพระปริยัติธรรม ที่โรงเรียนวัดจันทร์สามัคคีนะครับของธรรมยุตที่ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับก็สอนโรงเรียนปริยัติด้วยแล้วก็เรียนระดับปริญญาโทไปด้วยนะครับพอดีจบปริญญาโทปุ๊บก็เปลี่ยนจากโรงเรียนปริยัติไปสอนที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับที่วิเขตหนองคาย แล้วก็เรียนต่อไปอีกทางด้านรัฐศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ คือไม่ตอนแรกไม่เคยคิดนะครับว่าชีวิตจะ มาอยู่ในภาคกลางนะครับเพราะว่าเคยพูดในใจกับตัวเองอยู่ตลอดแล้วว่าเฮ้ย เรามันเกิดที่ต่างจังหวัดอยู่กับวิถีของเป็นบ้านนอกมาตลอดแล้วอยู่ภาคกลางเนี่ยอยู่จะปรับตัวเข้ากับสังคมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดอยู่เหมือนกันจนกระทั่งก็รู้จักกับท่านรองอธิการบดีท่านพระครูปลัดณัฐพงศ์นะครับอันนี้ฐานานุกรมเดิมท่านนะครับ ก็รู้จักกับท่านก็ท่านก็บอกว่าท่านจะเปิดหลักสูตรบัณฑิตศึกษานะระดับปริญญาโทปริญญาเอกท่านหา ด็อกเตอร์ทางด้านรัฐศาสตร์อยู่ท่านก็เลยบอกว่ามาช่วยที่นี่หน่อยก็อยากให้เรามาขับเคลื่อนพัฒนาหลักสูตร
ด้วยอดีตเป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนทำให้ท่านมีความกระหายที่จะมาเป็นอาจารย์สอนในรั้วมหาวิทยาลัยการศึกษาการทำงานอย่างหนักเพื่อบททดสอบความเป็นหนุ่มบ้านนอกคนหนึ่งที่จะสานฝันและตอบแทนคุณพระพุทธศาสนาจึงได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์ให้เข้ามาทำงานที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย
คือมาเห็นโครงสร้างบนตกใจนี่มหาวิทยาลัยมหามกุฏ โครงสร้างอาคารสถานที่ต่างๆมันพร้อมต่อการจัดการเรียนการสอนมาก แล้วก็ทรัพยากรบุคคลเนี่ยเพื่อนร่วมงานเนี่ยตอนแรก ก็นึกว่าเขาจะแบบ ชอบชิงดีชิงเด่นกันไม่มีเมตตากรุณาต่อกันอะไรเงี้ยแต่พอดีมาอยู่จริงก็รู้สึกอบอุ่นนะครับ รู้สึกอบอุ่นว่ามันเหมือนครอบครัวเดียวกันมันเหมือนพี่เหมือนน้องมีอะไรช่วยเหลือกันปรึกษากัน แล้วนักศึกษาเนี่ยที่เขามาเรียนเนี่ยหลายคนเมื่อก่อนเขาคิดเคยคุยกับนักศึกษานะครับเขาคิดว่าเขานึกว่าเขามาเรียนที่นี่เขาจะเรียนแต่วิชาการทางด้านพุทธศาสนาอย่างเดียวแต่เขาบอกว่ามันเกินความคาดหมายที่เขาตั้งใจคือมันได้เรียนทั้งวิชาที่เป็นความรู้ที่เป็นศาสตร์ทางโลกแล้วก็ความรู้ที่เป็นศาสตร์ทางธรรมอย่างที่สโลแกนที่หลายมหาวิทยาลัยหลายโรงเรียนเขาพูดกันก็คือความรู้คู่คุณธรรมก็แนวทางการพัฒนาหลักสูตรหนึ่งละก็คือสร้างหลักสูตรให้มัน ได้มาตรฐานตามกรอบของสกอ.ที่กำหนดเกณฑ์มาตรฐานหลักไว้ก็คือตัวไหนที่ มันยังไม่เติมเต็มยังไม่ถูกต้อง ตามสกอ.เขากำหนดเราก็พยายามทำตัวนี้ให้มันรัดกุม นะครับแล้วก็พอดีหลักสูตรตัวนี้ได้มาตรฐานปุ๊บเราก็ไปพัฒนาในด้านของคุณภาพนักศึกษาคือนักศึกษาที่มาเรียนที่นี่นอกจากเขาจะ ได้เรียนหลักสูตรที่ได้มาตรฐานผ่านการรับรองของสกอ.นะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับของทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศแล้วเนี่ยเขาจะได้มีองค์ความรู้เป็นบัณฑิตนะครับที่มีคุณภาพนะครับมีความรู้ทั้งทางด้านวิชาการทางด้านพุทธศาสนาเพื่อที่จะนำไปปรับใช้ในหน่วยงานหรือองค์กรที่เขาอยู่ใช่ว่าอย่างกรณีของหลักสูตรปริญญาเอกเนี่ยหลักสูตรรัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะครับแต่ภายในโครงสร้างหลักสูตรมีทั้งวิชารัฐศาสตร์ในพระไตรปิฎกบ้างวิชากรรมฐานบ้าง การปกครองเชิงพุทธบ้างอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือหลักสูตรที่เป็นจุดเด่นของมหามกุฏเราความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยมหามกุฏนะคือเรามาอยู่ที่นี่เรารู้สึกเหมือนเราได้บุญด้วยนะครับนอกจากเรา ได้สอนลูกศิษย์ลูกหาแล้วลูกศิษย์เรามันมีความจุดเด่นคือเราไม่ได้สอนแค่โยมได้สอนพระด้วยนะครับซึ่งปกติจะมีแต่พระสอนโยมแต่เราเป็นโยมแต่เรามีโอกาสได้ถวายความรู้พระคุณเจ้าด้วย นะครับมันทำให้เรารู้สึกเหมือนเราได้บุญจากการถ่ายทอดวิทยาการให้กับคนทั่วไปแล้วเรายังรู้สึกเราได้บุญด้วยให้ตอบแทนพุทธศาสนาที่คล้ายๆแบบให้ชีวิตใหม่แก่เรา นะครับก็คือให้เรามีโอกาสได้เรียนหนังสือจบในระดับปริญญาเอกมา คือตอนสมัยเรียนนะครับคือหลายคนถามว่าอย่างเรียนปริญญาเอกเนี่ยที่จริงหลักสูตรปริญญาเอกรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมันไม่มีใครจบง่ายนะครับคือแต่เราสามารถจบเป็นคนที่2ของหลักสูตรนี้ได้ นะครับทั้งที่เราเป็นรุ่นที่5นะครับแต่เราจบภายใน3ปีด้วยซึ่งหลายคนถามว่าทำยังไงถึงจบเร็วเราก็บอกว่าผมมาเรียนเนี่ย ผมถือหลักธรรมตัวหนึ่งมาเรียนอิทธิบาท4ประการ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาฉันทะก็คือความพอใจผมพอใจมาเรียนที่นี่ อยู่แล้ว เมื่อฉันทะมีความพอใจเราก็มีวิริยะก็คือมีความเพียรขยันหมั่นเพียรศึกษาเราเรียนภาคเพียรปฏิบัตินะครับในศาสตร์ที่เราเรียนนะครับแล้วก็จิตตะคือเอาจิตใจฝักใฝ่ทบทวนว่าเราบกพร่องตรงไหนไหมทำไม เราถึงเรียนช้าหรือเรียนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ แล้วก็วิมังสาก็คือทบทวนสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ต้นเนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหมประมาณนี้ ความสุขที่ตัวเราคิด ชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้น ความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ ตัวของเรากระทำเอง
โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย มีวิสัยทัศน์คือ พัฒนาการสอนศีลธรรม เพื่อสร้างเยาวชนที่ดีแก่สังคม บน 4 พันธกิจนั้นก็คือ 1. พัฒนาพระสอนศีลธรรม ให้มีศักยภาพในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา 2. วิจัยและพัฒนาเพื่อแสวงหาองค์ความรู้และติดตามประเมินผล 3. บริการวิชาการด้านพระพุทธศาสนา ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาสังคมตามแนววิถีพุทธ 4. บริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อยกระดับโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน โครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน รับสมัครพระภิกษุทั่วประเทศเข้ามาเป็นพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน และอบรมตามหลักสูตรที่ทางโครงการกำหนดให้ได้มาตรฐาน และส่งออกไปสอนตามสถานศึกษาต่างๆ
ทรงประกาศสถาปนาในเบื้องต้น มหามกุฏราชวิทยาลัย
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับธรรมนำชีวิต หากมีธรรมนำหน้าชีวิตก้าวเดินตามธรรมก้าวตามเส้นทางแห่งธรรมความสงบความสุขย่อมเป็นสิ่งที่หวังได้ ความง่ายงามจะเกิดขึ้นในชีวิตครับหากแม้นเรียนรู้และนำพาไปสู่การปฏิบัติ นี่คือทั้งหมดของรายการรู้ธรรมนำชีวิตซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ผ่านช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอณขณะนี้นะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ